ไปพี่น้องไปเฮ็ดงาน หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดงานมาโดนตั้งแต่ลาพักคลอด แล้วก็พอดีกับเพิ่นนั่นได้ร้านใหม่ ปิดร้านปรับปรุงร้านอาหารเนาะจ้ะ ก็ปีกว่าพู้นละมั้งเนี่ย มื้อที่สองของการเฮ็ดงาน ปั่นจักรยานไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งอากาศครึ้มครึ้มครึ้ม หนาวลมวอยวอย บ่วอยละหนาวจึงฮีดนี่แหล้ว เข้างานบ่ายสาม ออกจากบ้านประมาณบ่ายสองครึ่ง ปั่นจักรยานไปประมาณยี่สิบนาที มื้อนี้ขอจอดหน้าร้านเด้อมื้อนี้ เพิ่นบ่ทันได้ตั้งโต๊ะหน้าร้านอากาศบ่ทันได้ดีก็เลยเอาไปจอดหน้าร้านจั่งง่าย จอดด้านข้างสถานีรถไฟมันข้ามทางสี่เลนพู้นเนาะ ย่างยากเว้ย คนเองตาบ่ดี <laughs> ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่บ่ค่อยเห็นหุ่งเดะ ขนาดใส่แว่นตาเดะนี่ <laughs> แฮ่งเป็นตาซังอยู่ตาน่ะ <coughs> ไปเฮ็ดงานคุณลีโอก็เอาลูกไว้ให้ เอาลูกไว้สามคน ไปเฮ็ดงานแปดชั่วโมงพี่น้องเอ้ย ทั้งดีโตนลูก ทั้งดีโตนผัว ลูกชายหล้าก็หัวแต่ได้แปดเดือน ตอนนี้ก็กำลังให้ออกนมจากเต้า สิให้มากินนมผง ก็กำลังหัดได้สองอาทิตย์แล้ว ใส่นมผงใส่นมจากเต้า เปลี่ยนกันไป ลูกชายหล้านี่ออกนมเร็วกว่าหมู่ เลี้ยงลูกมาสี่คน สามคนนั้นโดยเฉลี่ยแล้วก็กินนมจากเต้าจนว่าฮอดขวบหนึ่งพู้นเนาะ ได้ผู้ละปี ลูกชายหล้าข้อยแปดเดือนหนึ่งก็ได้สิได้ให้ออกนมเต้าแล้ว ญ้อนว่านี่แหล้ว ปากท้องพี่น้องเอ้ย มันต้องภาระหน้าที่ทำการทำงานช่วยกันดูแลครอบครัว เพิ่นแฮ่งว่า โอ๊ย มีลูกหลายคนก็จั่งซั้นล่ะ โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ว่าสิมีคนที่สามนี่ มาจั่งใดบุ มาแล้วก็ต้องเลี้ยงสู้ต่อไป รับผิดชอบ รับผิดชอบหน้าที่ภาระเจ้าของให้ดีที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้เนาะจ้ะ อยู่นี่มันบ่มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าเอาลูกไว้ให้เนาะจ้ะ บ้านเขาเป็นแบบนี้ประเพณีวัฒนธรรม ครอบครัวเจ้า เจ้าพากันอยากมีลูกมีเต้ามีครอบครัวแล้วเจ้าก็ต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่ครอบครัวเจ้า คันสิเอาไปให้เพิ่นเลี้ยงก็ได้เฉพาะมื้อที่เจ้ามีธุระจำเป็นสำคัญต้องไปเฮ็ด เอาไปฝากไว้ชั่วโมงสองชั่วโมงอะได้อยู่ หรือให้เพิ่นมาเลี้ยงให้ หรือเอาไปให้นอนนำคืนสองคืนจั่งซี้ได้อยู่ คันสิเอาไปเลี้ยงเลยคือบ้านเราน่ะบ่มีดอกเนาะจ้ะ อาจสิมีอยู่บ่จักบุแต่สิแฮ่งสิส่วนน้อย แต่ส่วนมากแล้วบ่มีเจ้าต้องรับผิดชอบครอบครัวเจ้าเอง ข้อยอะรู้ตั้งแต่ลูกคนแรกแล้วว่าต้องพากันเลี้ยงลูกกันเองสองผัวเมีย แล้วเบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืน ปั่นจักรยานกลับบ้าน อันคันเปรียบไปแล้วหม้องข้อยอยู่ก็คล้ายๆแถวนวนคร รังสิต ฟิวเจอร์พาร์ค จั่งซั้นล่ะพี่น้อง คือชานเมืองเนาะจ้ะ บ่ได้อยู่ในโตกรุงเทพ อยู่นี่อะกรุงเทพบ้านเขาก็คืออัมสเตอร์ดัมเนาะจ้ะ แล้วเบิ่งแสงไฟพู้นน่ะ หนาวก็หนาว เฮ้ย คนเที่ยวทางก็บ่มีเดะมันหนาว ห้าทุ่มแล้วเนาะ แล้วเบิ่งไปพ้อพ่อใหญ่หนึ่งเลาเมาเหล้าซะใดบุจูงจักรยานว่าแม่นงูเลื้อยอะโลด ส่ายหน้าส่ายหลังเลาจูง <laughs> ข้อยแฮ่งย้านข้อยแฮ่งปั่นจักรยานบ่คิดชีวิตเลยมันมืดเนาะข้อยย้านเลาคุบข้อย <laughs> เลาเมาเหล้า <laughs> เลาเมาปานนั้นเลาคุบบ่ไหวดอกหวาเบิ่งเลาดีตั่วเลาพาจักรยานกลับบ้านได้อะ กลับมาฮอดบ้านแล้วก็ฟ้าวไปหาอาบน้ำ เข้าไปหาลูก ลูกก็ตื่นพอดี ก็ได้เอานมให้กันกินพากันนอน โอ้ย เมื่อยแอ้แล้พี่น้องเอ้ย ทั้งงานราษฎร์งานหลวงงานนอกงานใน อดเอา ซามลูกใหญ่เนาะจ้ะ <laughs> ยามใดบุสิใหญ่ ใหญ่แล้วก็บ่แม่นว่าสิง่ายเดะ แฮ่งใหญ่แฮ่งยาก ปัญหาใหญ่ ตอนน้อยก็ยากน้อย ปัญหาน้อย โอ้ย ผู้ใดพ้อก่อนเว้าก่อน พ้อลุนเว้าลุนนั่นแหล้ว เว้าเรื่องลูกเต้าเด้าดากก็ดายเนาะ ลูกเต้าเด้าเอาเอง โบ้ย <laughs>